เอาล่ะครับ สวัสดีครับ กับรายการ Boom Review Channel นะครับ ก็ไม่ได้ห่างหายกันไปนานนะครับ การรีวิวครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว เอส วาย Captain america Civil War นะครับ ตัวแรกครับ เป็นกัปตันอเมริกานะครับ อันนี้ก็ได้นานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รีวิวนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ผมลืมรีวิวเลยครับ ก็อยากรีวิวบ้างครับ เพราะว่าไม่ได้รีวิวหลายวันละ นี่เป็นกัปตันอเมริกานะครับ เฮ้ยนั่นไงโอเค โลก็ประมาณนี้นะครับ มีขอบดำตรงนี้อยู่นะครับ นี่ครับ อย่างที่เคยครับ เปิดเทอมแล้วไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อยว่างทำเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคครับ หมวกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่ได้อย่างเงี้ย หมวกจะไม่เหมือนแบบแบบนั้นนะครับ จะติดๆอย่างนี้เลยครับ เย็ด ผมว่าใส่อย่างนี้ก็มันก็เท่นะ แต่ว่ามันก็ดีแต่ผมชอบแต่ผมชอบอย่างนั้นมากกว่านะครับ แต่อันนี้ผมก็ชอบนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ชอบนะเพราะว่ามันดี มันถอดปิดได้ไง อันนั้นถอดไม่ได้ด้วย นี่ครับ ข้างหน้าก็มีแบบเป็นดาวสีเล็กๆนะครับ แล้วก็มีเข็มขัดเกาะอย่างนี้ ตรงนี้ก็มีชุดอะไรเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้สีน้ำตาลต่อนะครับ ข้างหลังก็มีเข็มขัดนะครับ แล้วก็มีลายสกิน ตรงนี้เหมือนกับตรงๆ แล้วก็เรียวไปนะครับ นี่รูปทรงขาเป็นแนวนี้อย่างนี้ เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปก็ นี่เลยครับ ฮอกอายนะครับผม ฮอกอาย ฮอกอายผมจะเป็น ผมจะเป็นผมน้ำตาลอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะถอดเสื้อตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ข้างหลังก็จะมีสีแดงนะครับแอบติดๆอย่างนี้แล้วก็มีสีดำอย่างนี้ครอบไว้หนึ่งแล้วก็มีขัดทับตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นแบบซิปนะครับ ซิปชุดนะครับ ตรงนี้เป็นเข็มขัดเหมือนกัน ก็เทาหมดเลยครับ ตัวกดที่เหลือเทาหมดเลย แล้วก็มีดำๆขอบด้วยนะครับ หน้าก็จะมีสองหน้ามั้งน่าใช่ครับ สองหน้าครับ หน้า หน้ากดหน้า หน้าธรรมดานะ หน้ากดอีกหนึ่ง นี่นะครับ จบไปกับฮอกอายนะ ต่อไปครับ บักกี้นะครับ บักกี้ บักกี้นะครับ บักกี้เนี่ยผมทำอันนี้ได้แล้วนะครับ นี่ บักกี้นะครับ ที่ใส่นะครับก็ถอดหัวออกก็เอาคอใส่แบบนี้ก็ใส่พับไปเลยครับ มันมันเหมือนเครื่องกับเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผมทำได้แต่แบบบักกี้นะ ไอตัวอื่นทำไม่ได้แต่ตัวอื่น ตัวสามตัวสองตัวที่ผ่านมาผมก็มีอย่างนี้นะ แต่ว่าทำไม่สำเร็จครับเพราะมันยาก ไอตัวอื่นนะไม่ค่อยเป็นอะไร ตรงนี้ผมเป็นยังไงไม่รู้ ไม่แน่ใจ นี่นะครับ ของบักกี้จะมีแถบท่ออย่างนี้นะครับผม ไอเครื่องนี้ครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันขอรีวิวตัวกัน นี่นะบักกี้จะมีแขนเหล็กนะครับแขนเหล็ก ที่มันไม่มีรอยตรงดาวอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมไป custom เองก็ได้ แต่ที่ custom ไปมันไม่สวยเท่าไหร่อะไม่เป็นไร โอเคนะครับ ก็จะมีเข็มขัดรัดตรงเสื้อหลายอันเลยนะครับมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีกตรงข้างหลังก็จะมี อีกนะครับผม สี่แถวนะฮะ หน้าก็เป็นหน้าโกรธๆนะครับ ตรงนี้เป็นสกินดำนะครับดำไม่มีสกินตรงนี้ ตรงนี้สกินดำหมดเลยนะตรงนี้ก็มีก็มีสกินเหมือนกันมีสกินตรงหน้าหน้าอย่างเดียวนะครับ หลังๆก็มีสกินตรงเสื้ออย่างเดียวตรงขาไม่มีนะตรงขาเป็นวงกลมอย่างนี้อยู่แล้วนะ เนี่ยผมก็ยาว ผมก็ยาวกว่า ผมก็ไม่สั้นนะผมก็จะยาวมาออกมาที่หนึ่งนะครับก็เหมือน ชาล็อก โอ<laughs> เค ก็จบไปกับบักกี้นะครับก็ การรีวิวก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับกับกับการรีวิวแล้วก็ Captain america civil war Sy นะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่าวันนี้ก็สวัสดีครับ